โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง West Soldier อีกเช่นเคยนะครับใครที่หาเน็ตไม่เจอ ค้นหาเน็ตไม่เจอวิธีการสมัครเน็ตไม่เจอก็มาดูช่องนี้ผมได้นะครับช่อง West Soldier นะครับวิธีการ หาเน็ตง่ายๆแบบเร็วแรงก็มาดูที่ช่องผมได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกเน็ต1 บาทนะครับผมของ AIS นะ แจกเน็ต1 บาทของ AIS พิมพ์ว่าดอกจัน777ดอกจัน993สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้1 บาทนะ ผมมีทั้งหมด10ตัวมีทั้งหมด10ตัวอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็น ตัวแรกนะครับผมต่อไปตัวที่2ดอกจัน777ดอกจัน3578สี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็โทรออกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่2เร็วแรงไม่ลด speed เหมือนกันนะย้ำว่าเร็วแรงไม่ลด speed นะครับผมต่อไปตัวที่3ดอกจัน77เราขอทำคลิปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เปลืองความจำนะดอกจัน777ดอกจัน5627สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเลยนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่ลด speed แต่มีอยู่ตัวนึงครับที่ลด speed ต่อไปตัวที่4นะตัวนี้ ดอกจัน77ดอกจัน865สี่เหลี่ยมตัวนี้มันจะลด speed นะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้นะตัวนี้ไม่ต้องใช้นะ มันลด speed ต่อไปตัวที่5ดอกจัน777ดอกจัน5147สี่เหลี่ยม โทรออกนะครับตัวนี้ก็เร็วแรงเหมือนกันนะครับ เน็ตอะไรก็ได้ครับมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับช่วงนี้ก็รับสปอนเซอร์ได้หมดทุกอย่างนะครับผมก็ใครอยากให้มาเป็นสปอนเซอร์ กับช่องเรานี่ได้นะ ผมรับหมดนะครับรับหมดทุกอย่างสปอนเซอร์นู่นสปอนเซอร์นี่ รับได้หมดครับ ต่อไปตัวที่6นะครับผม ดอกจัน777ดอกจัน86ดอกจัน869สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็โทรออกเลย อันนี้เป็นตัวที่6นะครับผมมา ต่อไปตัวที่7นะดอกจัน777ดอกจัน231สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็ตัวที่7นะครับผม ดอกจัน77เน็ตมันเยอะจริงผมก็เริ่มสับสนแล้วเนี่ยดอกจัน777ดอกจัน6325สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับอันนี้คือตัวที่8นะ ตัวที่8นะครับไม่ลด speed เหมือนกันนะ ดอกจัน777ดอกจัน632สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเลยครับตัวนี้ก็ไม่ลด speed นะครับผม ตัวที่9ตัวนี้ก็ไม่ลด speed นะ ตัวที่9ก็ไม่ลด speed นะครับดอกจัน777ดอกจันอันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้ว 331สี่เหลี่ยม3331สี่เหลี่ยมนะโทรออกนะครับผม ก็ตัวนี้ก็เร็วแรงเหมือนกันนะ ผมแนะนำว่าใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันดีที่สุด สปอนเซอร์ซิมทูมูฟเอสเข้าได้นะผมแล้วก็ AIS d t แทเข้าได้นะครับผม จ้างได้นะ จ้างให้รีวิวได้นะครับผมเพราะว่าผมอาจจะรีวิวเก่งก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแจกเน็ตเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมาแจกแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ใครที่ไม่ชอบก็กด dislike ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนจะไปนะ ก็ไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของผมเลยนะครับผม แฟนเพจ Facebook ชื่อสุเมธ YT นะ เป็นแฟนเพจเก่านะครับผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ